แค่นะ เขียนหลังเป็นหมื่นพอดีนะเพิ่นเนี่ย
แซวแกไว้ แซวแกไว้ซื้อนะ แต่เขาคุณไปจักไหนดอก
20,000 นะ
20,000 เลย แต่ล้อคันก็เป็นหมื่นแล้วเนาะ
โอ้ย ภาระแป้งเอาไปเลย
โอ้
ล้อไปจ้า
เนี่ย เป็นเท่าไหร่
จ้า จ้าขายให้
จ้าเดี๋ยว ว่าเบ็ดตลับคือยังก็เบ็ดพวกที่ทำแค่นั้น
นี่ห้อยมัน ตกปลาเพราะตกปลาแค่ขายให้
เอาเราผู้ใดบิดรถส่วนก็ค่อยลงไปนะผู้ใด
ข้างในไม่ตีมาผู้ใดวะ
เสื้อแดง บ่แม่นนะ ไปโดนแล้วนะเสื้อแดงอะ หือ ไปโดนแล้วเสื้อแดงอะ
ซื้อเบ็ดซื้ออย่างไรให้ดีๆ ก็นะเนี่ย
เบ็ดไม่กะ
ไก่ปลากินปลาดึงบ่ค่อยติด
เอ้า ดูหมอน้ำมาอีก นี่ ได้บ่ ได้บ่ โอ้ย
บาดจะไปหลอดจวดกันแล้ว เอาแม่ เอาแม่สับรถเลย บดเลย
แย่หมดแล้วแล้ว แล่นเข้าแต่ทางในล่ะ
บ้าหรือตะเพียนเนี่ย
เฟิร์น ปลา เอ้ย
หางแดง ว่าแล้วมันกินแห้งเลยนะ
เดี๋ยวน้ำเข้าก็ยอกนะ เดี๋ยวน้ำเข้าก็ออก น้ำเสีย เอาบ่
ตะเพียนบ่
เหรอ
อ้าว ใส่ได้เยอะแล้วก็กลับได้แล้ว ก็แซวพอ ยังว่านะบาสเนี่ย บ่มีเวลากินข้าว มื้อนั้นบ่ได้กินข้าวเลยละ เอาลูกเขา มันคือเงียบกันจังแท้ อันไปไอ้ฝั่งต้นคูณนั่นนะ ทางนี้บ่ลงดิ ลมมันแฮงไหล เลยไปอยู่ฝั่งซ้าย ตาขึ้นมาก็ โอ้ ได้ปลายังไม่ถึงห้าตัวเลยนะก็ <laughs> จนเราอีกกลับเหรอ จอยแต่ขี้หลาย ขึ้นมาไอ้ตัวขาวไปแว่ มงไปนอนกันบ่ได้
คนอยู่บ้านนอกบ่ค่อยมีให้เลี้ยง
โอ้ยอย่าว่าได้คนไหลเติบดิแต่ละมือ บัวแคบๆกันปลาห้าได้มาดอกกระดอกกระเดียว
ป่ามันบ่มีบ่อนไป ยิ่งแคบป่ายิ่งหลาย
เลียเบิ่งเอาแม่มือหนึ่งมือหนึ่งเขาไปตกกันนะ 6 โล 7 โล 10 คนจักโลแล้วนะ มือละ 70 70 อะปลานี่มาจะได้มันใหญ่หันบ่นะ เอา
มันเป็นห้วยน้ำเฮียติ
เออห้วยน้ำเฮียก็ปลานิลไซส์ 2 นิ้ว 3 นิ้วนี่จัง ติดเทละสองตะกิดว่านะ ได้คัดเอาอย่างว่าคัดเอาตัวใหญ่ ตัวห้ำๆ ยังไปอย่างไร
เอ๊ะ ไซโบนี่เข้ามือเดียวติเหรอ เหรอ ตะลาม ไซโบนี่เข้ามือเดียวติเหรอ เหรอ เอ๊ะ มื้อนั้นไซโบเข้าใส่อะ ก็มาท้ายนะ ในท้ายตัวเดียวนะ เอาสองคันก่อนนะ
เอาแล้วตะลามมางานเนี่ย
เอา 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 เอา
โอ้ ตะลามมาเป็นยังไงเนี่ย แต่ว่า
โอ้ย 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 เงียบทีเดียวตะลามมา
ตัวนี้บ่ได้อะ ตัวนี้
ดีแท้ไหม
โอ้โห แต่ว่านะ นี่ก็ได้ มีแค่นี้นะวะ ตะลามเว้ย
มันเข้ามาเองอะ
เพราะว่ามันก็ มันคือตัวหินบ่ได้อยู่แล้วล่ะ อยู่ไหนก็ได้ มันบ่ล่ะ นี่ไปสู้ตัวหินตะลามได้บ่ได้นี่ คือว่าเจอมันกันมาโดนแล้ว
รู้ๆ กันด้วย
โอ้ กาแฟบ้านด้วยกันนะ เดี๋ยว
ก้อนแล้ว ก้อนที่แล้วนี่เอาไปไว้บุญ เนี่ย บูด เนี่ย เอาใส่ตู้เย็นไว้
ก้อนไหน
ก้อนแล้วเนี่ย
เนี่ย บุญไปเบิ่งอีกแล้วอะ
เนี่ย
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
เอาละ อีกจักปันแล้วกันมาดิ
ไปเบิ่ง
ก็คือกันท่านา
คือว่าคือมันจับบ่ได้ มันขาดอันไหนมันบ่ครบเนี่ย
เออ
เนี่ย
นี่
กินคือเอาบ่ล่ะ
กินคือเก่า
กินคือเก่า จะต้องไปเข้าห้องน้ำก่อน
อย่างนี้ก็ได้เหรอ
แน่นอนเลยตะลามเนี่ย รู้จักวิจัยดิ
เขาอันนี้ออกเก่งนี่นะ ออกดีว่า
ออกเก่งกว่าเขาอีกอะ
อันนี้อันนี้เข้มข้นนะ
เดี๋ยวนะ จะว่าหัว
เข้มข้น เข้มข้น
โอ้ ไปว่าเลยไม่น่าจะลามกันเลย โอ้ บ่หนักหน้าเข้าป่าต้านไปซ้ำทีละ
โอ้ย บ่ไปด้านเนาะ อันนี้ว่าเจ้าของ ว่าที่ของเจ้าของดี
ปลาบ่กินก็ว่าเยอะ อย่ามันไม่ได้เนี่ย
ไม่เป็น อย่าไม่เป็น
มันขาดอีกตัวนึง สองตัว
บ่เป็น เยอะบ่ได้
พอปลากินเนี่ย
ปลากินคุยได้แล้ว
เดี๋ยวนี้เนี่ย
มันเป็นแล้ววะที
ดีตรงไหนก็กินเลยวะ
เนี่ย วันเนี้ยเดี๋ยวครบ เดี๋ยวครบสูตรมาที
ปลาแบบนี้เขาก็เห็นกระตุกอยู่ตัวนี้
เนี่ย โอ้โห มีซองอีกอ่ะ ป๊าด
มีกองอีกอ่ะ
โอ้โห ธรรมดาซะที่ไหนเนี่ย
โอ้โห แต่ว่าแบบนั้นนะ ของส่งส่งกันนี่ก่อน อ้าว
มึงตัวผสมดิเด้อ
โอ้ สังเกตดีบ่ใส่รู้นี่เนี่ย
ต้องมึงไปเยอะ มึงเขาคมนะ
โอ้โห มันก็คือกันด้วยนะ
โอ้โห ปั่นซองพระเว้ย
ว่ามวลสารแบบไหนแบบไหนวะ
โทษ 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 ของแท้บ่ เออ ของแท้บ่
เนื้อผ้าสมเด็จนั่นนะ
โอ้
โอ้โห แต่ว่า
เอ้า
เนื้ออย่างไร เนื้ออย่าง
มวลสารเอากันเนี่ย
เนื้อมันปูดิ
อันนี้มันปูผง
ผงว่านมันปู
เออ ผงอีที่เจีย
หรือว่าอัลปาก้า
รอไปว่าเลยตลาดเนี่ย เพิ่มก็คือนั่นน่ะ มันดูนี่นะ
เอาแล้วมันอย่างกินพร้อมกันสองคำเท่าไหร่
ปลามันเข้าไปกลุ่ม
มันตื้นเด้ กินแล้วมันตื้น
เออ ได้กินยังไงเนาะ
กินได้เยอะเก้าเจ้า เอาของไม้มันกินได้ดิ
เอ้า ไอ้นี่ไปอยู่ไหนมาตั้งนานมากินนะตลาด ไม่ได้กินอ่ะ
ว่าขันนับโตแข่งกันนี่บ่สู้ที่เราแค่สิ่งเดียวเหรอ โตแล้ว
โอ้ มันตกนี่นะ
โอ้โห บ่ได้ 2 ขีด 3 ขีดเลยทีนี้ จบอะ
จำกินนี่ กินนี่ กินนี่ไหนมันเคยพ่อแค่นั้น
นั่นนั่นนั่นนะ
หากินอยู่บ่ได้แค่นี้
นะ
นั่นเขาไปเฮ็ดคือกันเบิดเหรอวะ บ่ละ
มีที่ตัวนึงไงเราที่สั่งมาเนี่ย ยังไม่กล้าสั่งแข็งแข็งอย่างแต่ 89 บาท
ค่าส่งเท่าไหร่
50 กรัมนึงนะ
โอ้ แพงอยู่
50 กรัมเป็นผงน้อย ผงหอม หัวเชื้อ